สวัสดีค่ะ ดวงรายเดือนกุมภาพันธ์ 2568 สวัสดีชาวราศีเมษลัคนาเมษแบ่งตามราศีโหราศาสตร์ไทยค่ะ หรือใครทราบลัคนาจะดูแบบลัคนาก็ได้ตามสะดวกค่ะ ในเดือนนี้แจวเรือจะไปไหนจ๊ะ เครียดเรื่องอะไรกังวลเรื่องอะไร แล้วทำไมมีเรื่องเฉลิมฉลอง คิดเยอะว่าเราว่า ทำไมคิดเยอะล่ะ อะไรจะเกิดให้มันเกิดอะไรจะเป็นให้มันเป็นนะ คนราศีเมษกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ ความหมายไพ่ไม่มีอะไรแย่เลย สิ่งที่แย่คือความคิดและทัศนคติของตัวเราที่เศร้าที่หม่นหมอง สัญลักษณ์ของไพ่เดอะมูนเนี่ยพระจันทร์คว่ำหน้าหมาหอนเหงาเหงาเศร้าเศร้าเคว้งคว้างอ้างว้างโดดเดี่ยวเปล่าเปลี่ยวเดียวดายไร้ค่าไม่มีตัวตนคนไม่เห็นความสำคัญยังไงคะ <laughs> มันยังไงลูกบอกแม่มาสิ อยู่ตรงไหนเราไม่มีความสุขอย่าอยู่ค่ะ ไพ่ใบนี้ทำใจให้สบายยอมรับความจริงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วอย่ากลัวอย่าวิตกกังวลไปก่อนล่วงหน้าไม่จริงหรอกนะที่จะบอกว่าไม่มีใครไม่จริงค่ะ อย่าบอกว่าไม่มีใครถ้าไม่มีใครแล้วมันจะชนแก้วกับคน3คนนี้ได้ยังไงคิดไปเองน้อยใจไปเอง การงานนะ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง ใครที่มีปัญหามาก่อนหน้านี้ทำตัวดีๆค่ะเพราะว่าไพ่เดอะมูนเนี่ยถ้าคุณโดนใส่ร้ายป้ายสีแล้วคุณไม่ผิดคุณจะชนะแต่ถ้าคุณทำผิด แล้วคุณโดนแฉโดนฟ้องโดนเปิดโปงอันนี้ก็จะเหนื่อยอยู่เพราะฉะนั้นนะยึดมั่นในความถูกต้องนะคะเราไม่ต้องไปคิดเยอะคนรักเราก็มีคนไม่ชอบเราก็เยอะทำใจให้สบาย ปัญหากำลังจะจบกำลังจะคลี่คลาย ใครอยากลาออกลาออกได้เลยใครอยากเปลี่ยนงานเปลี่ยนได้เลยมีเกณฑ์การเปลี่ยนงานอยู่ไม่ม่วนอยู่ไม่มีความสุขอยู่แล้วมันอึดอัดใจลำบากใจอยู่ๆแล้วเหงาแล้วเศร้าไม่มีเพื่อนเปลี่ยนงานย้ายงานค่ะธุรกิจกิจการย้ายทำเลได้การเปลี่ยนแปลงการเดินทางการไปทำที่อื่นหรือการเดินทางไกลไปเมืองนอกเมืองนาหาเพื่อนหาฝูงหาพันธมิตรหาเพื่อนร่วมลงทุนก็ได้เหมือนกันแต่อาจจะต้องดูเรื่องของผลประโยชน์นะเพราะว่าไพ่แบบนี้ มีเกณฑ์ได้มีเกณฑ์สำเร็จแต่ผลประโยชน์จะไม่ลงตัว คุยกันดีๆ เอาให้มันได้เท่าๆกันจะได้ไม่ต้องมานั่งปวดหัวกังวลกันในภายหลังมีเรื่องของการเฉลิมฉลองมีเรื่องของข่าวดีเพราะฉะนั้นความกลัวเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นสิ่งดีๆรออยู่ข่าวดีทางการเงินงานการขึ้นบ้านใหม่การรับปริญญางานมงคลงานเฉลิมฉลองงานปาร์ตี้งานภาษีสังคมอยู่คนเดียวไม่ไหวก็ไปออกสังคมค่ะแต่เตรียมเงินนะมีเกณฑ์เสียเงินเสียทองกับเรื่องของสังคมนี่แหละเดี๋ยวก็ออกอีกแล้วเดี๋ยวก็ร้านเหล้าเดี๋ยวก็ร้านอาหารเดี๋ยวก็คาราโอเกะเดี๋ยวก็งานแต่งงานบวชเดี๋ยวก็งานขึ้นบ้านใหม่มันจะมีเรื่องให้ออกแต่มันต้องใช้เงิน ข้อดีก็คือจะได้ไม่เหงาอยู่คนเดียวไง เนี่ยไง ด้อยค่าตัวเองไม่มีใครสนใจนี่ค่ะ ไปค่ะ ไปออกงานค่ะ เผลอๆได้เจอคู่ เผลอๆได้เจอแฟน คนโสดมีโอกาสพบรัก แต่เหมือนตัวคุณเองไม่มั่นใจ เฮ้ย คนอย่างฉันไม่มีวันสมเร็จในสมหวังในความรักหรอก ฉันมันคนราศีเมษ ฉันมันอาภัพรัก เพ้อเจ้อ ตัดพ้อไปเอง คิดไปเอง เพ้อเจ้อไปเองค่ะ คนทุกคนมีโอกาสได้เจอสิ่งที่ดี คนทุกคนมีโอกาสได้งาน ได้เงิน ประสบความสำเร็จ คนทุกคนมีโอกาสได้เจอคู่แท้ แต่สภาวะตอนนี้คนราศีเมษควรพบจิตแพทย์ก็ได้นะ หรือมานั่งทำความเข้าใจกับตัวเอง หรือมานั่งล้อมวงคุยกับเพื่อนสนิท คุณอาจจะคิดอะไรหลายๆอย่างได้ คนโสดงานสังคมได้เจอเพื่อนเจอฝูง เจอคู่ คนมีคู่ เอาไงต่อ คิดไปเอง หรือมันเป็นแบบนั้นจริงๆ ถ้าคิดไปเองอันนี้ต้องปรับ mindset สมัย แต่ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ เป็นแบบไหนล่ะอาจารย์ ถ้ามีแฟนแล้วเหมือนไม่มีเลิกไปเลย จบ มีแฟนแล้วเหงา มีแฟนแล้วเศร้า แฟนทิ้งไปติดเพื่อนติดฝูงเข้าสังคม แฟนกินเหล้าไม่เข้าบ้าน แฟนเอาแต่เพื่อน แฟนเอาแต่สังคม แฟนไม่สนใจ เลิกกับมันไปเลยค่ะ จบ สบายใจสุด โชคลาภมีบ้างเล็กน้อย 3663 เลขเด่นเลขมงคล การเดินทางทางเรือ การเดินทางทางน้ำ การไปขอพรอะไรที่เกี่ยวข้องกับแหล่งน้ำ การปล่อยปลา การปล่อยหอยขม การปล่อยเต่าปล่อยตะภาพ เกี่ยวข้องกับน้ำและสัตว์น้ำจะช่วยได้ ช่วงนี้ <coughs> อาจารย์พูดตรงๆนะ The Moon เนี่ย มันจะตีความได้ว่าเป็นซึมเศร้าก็ได้คิดเยอะก็ได้ เหงาเหงาเคว้งเคว้งไร้ค่าน้อย ไม่มีตัวตนน้อยใจก็ได้ แต่อีกความหมายหนึ่งอันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะ จริงๆคนราศีเมษเป็นคนที่ดวงแข็งราศีหนึ่ง เพราะเป็นราศีดวงเมืองดวงโลก แต่ข้อเสียไพ่ใบนี้คืออะไร ไสยศาสตร์ มนต์ดำ สิ่งลี้ลับ ใครที่เคยไปเกี่ยวข้องกับสิ่งไม่ดีสายดำเอาผีเอากุมาร ไปลงของลงอะไรที่ผิดผิด ระวังของเข้าตัว ไพ่ใบนี้หมายถึงโดนของไสยศาสตร์มนต์ดำก็ได้ อันนี้พูดแบบงมงายสุดๆไปเลยนะ แต่ถ้าไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านั้น พบจิตแพทย์ มีเกณฑ์ซึมเศร้า สุขภาพด้วย ซึมเศร้าก็เป็นสุขภาพนะ สุขภาพจิต แล้วบางทีเครียด คิดเยอะ มีผลต่อจิตใจ มีผลต่อความคิดความเครียด ส่วนอวัยวะภายใน โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะ มดลูกรังไข่ต้องระวังนะ เป็นซีสต์นะร้ายหน่อยก็เนื้องอกนะ สังเกตช่วงนี้ถ้าตกขาว อย่านิ่งนอนใจ ใครตกขาวมานานแล้วไปหาหมอก่อนนะคะ หรือใครอยากจะทำประกันโรคร้ายแรงทักมาค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนขายประกันด้วย เป็นหมอดูด้วยค่ะ เดี๋ยวจะช่วยวางแผนความคุ้มครองให้นะคะ เสริมดวงบอกไปแล้วนะ แล้วอีกอันนึงอะ ไพ่ใบนี้น่ากลัว เพราะมันมีผลต่อความคิด <coughs> แล้วก็มันมีอะไรลึกลับซับซ้อนมากกว่านั้น สามพระอรหันต์มีอะไรบ้าง พระศิวลี พระอุปคุต พระสังกัจจาย ชุดนี้เน้นเรื่องของการเงินโชคลาภค่ะนะ เน้นเรื่องการเงินโชคลาภ แต่พระอุปคุตเนี่ยจะช่วยแก้อะไรเหล่านี้ได้หลายอย่าง ก็แล้วแต่ความเชื่อนะ ใครมาเชียงใหม่ก็มาไหว้ได้ที่วัดอุปคุต ใครที่ไม่มีเวลาได้มานี่ค่ะ จัดหาให้แล้วค่ะ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านค่ะ 239 บาทส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทางนะคะ แถมฟรีเลขธูปมงคลนะ จุดแล้วรวยนะคะ แล้วแต่บุญวาสนานะ สามพระอรหันต์พุทธคุณ 100% นะคะ เสริมดวงการเงินโชคลาภป้องกันผีป้องกันภัยป้องกันคุณไสยมนต์ดำ แคปหน้าจอไว้ทักแชทเพจ Facebook มาได้ 239 บาท ที่เหลือก็ทำตามที่บอกก็แล้วกัน ไม่ไหวอย่าฝืน อยากเช็คดวงส่วนตัวก็ทักแชทมาได้ พิมพ์สาธุ 3663 ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเลิกคิดเยอะคิดมากได้แล้วนะ เคลียร์ตัวเองทำความเข้าใจกับตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะ